เฮ้ยนี่
ริวโมซี่ปะเนี่ย
อุ้ย
ริวเปล่าอ่ะฟัง
บอมแบเบชเซดูว่าไอเซทู
เอาไอ้เว้ย
เย้มัน
เอามุมไหนมุมเสือหรือมุมไง
มุมตะแคง
มุมตะแคงเลย
เอาเขา
คือเดี๋ยวคือ มาเยอะเลย
กลัว
คือเดี๋ยวคือ
เออไปหาตังค์
What your problem เนาะอ๋อ
Bro
Yeah man
down bro
Yeah man เนาะเฮ้ยป๋องเหน่ง
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้ป๋องเหน่งเอ้ย
ตาย
ลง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 ดี ลงดีเอ้ยมันลงไงกดลงไงครับ ขามันโดนล็อกอะครับมันเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยเอาแดกข้าวอีกเอ้า เฮ้ยหรือว่ากด X วะ กูมันโคตรเก่งกูมันอย่างเก่งไอ้เหี้ยกูแม่งเป็นแบบพวกที่แบบเล่นเกมโคตรเก่งโคตรใช้สมองโคตรฉลาดอะ หวาน bad bitch say do what I say so too big for the make งงงงแงงง เข้าไปที่วาด B เสร็จแล้วก็เข้าไปที่วาด A นะครับเราก็อุ๊ยเลือดใครอะ อุ๊ย เลือดใครอะมีใครอยู่ในห้องน้ำไหมครับเนี่ย มีผีเปล่าวะเออกลัว อุ๊ยอะไรอะ เฮ้ยมันมีเลือดอะครับคนดู Easter egg เหรอกดแค่ครั้งเดียวแล้วรอเนี่ยมันมีเลือดเว้ย ดูดิเนี่ยดูดิ ตกใจตกใจตกใจ
โอ้
โอ้ ขอโทษครับพอดีว่าเมื่อกี้ผมเพิ่ง เดินออกมาจาก เตียงครับแล้วผมเห็นเลือดอะครับมันก็เลยหวาดระแวงกินมากไปหรือเปล่าหนอครับ
ระวังระวังด้วยแล้วกันแหละ
ขอโทษครับพอดีว่าอันนี้
ต่อยไม่ไว้ทรงหมอเลยให้ตาย
โอ้ยกูตกใจอะ
มีอะไรหรือเปล่า
พอดีว่าผมเพิ่งตื่นมานะครับผมนอนไปนานมากแล้วคราวนี้ก็เดินออกมาเจอเลือดมันก็เลยหวาดระแวงอะครับผม
อ๋อไม่ใช่เลือดหรอกมันคือซอสมะเขือเทศอ่ะเขากินแฮมเบอร์เกอร์กันแล้วเลือดราดอ่ะ
โอเคครับอันนี้คุณหมอชื่ออะไรเหรอครับ
แซงต้าศิวภาน่ะ
ชื่ออะไรนะ
เรียกว่าแซงต้าก็ได้นะ
ชื่ออะไรนะครับ
แซงต้านะ
นามสกุล
ศิวภา
แซงต้าศิวภาอันนี้คุณหมอนี่มา ทำงานนานยังครับเนี่ย
อะไรนะ
คุณหมอเป็นทำงานที่นี่นานยังครับพอดีว่า อยากสอบถามนะครับว่าการเป็นหมอนี่ยากหรือไม่
อ๋อขึ้นอยู่กับตัวของคุณล้วนๆเลยครับว่าคุณ
โอเคมัน
ชอบในการช่วยคนหรือเปล่าแค่นั้น
โอ้ยถ้าเรื่องการช่วยคนเรื่องการรักษาคนนี้ผมชื่นชอบเป็นอย่างยิ่ง ครับโอเคครับงั้นคุณหมองั้นเดี๋ยวผม ไปเดินเล่นก่อนนะครับ
ครับผม
ครับผม
โชคดีครับ
Good luck my friend หมออยู่ไหนวะ คุณหมอครับ <laughs> คุณหมอครับพอดีว่าผมลืมรหัสโทรศัพท์อะครับมันมีวิธีแก้อย่างไรบ้างเหรอครับ
เออไม่รู้นะฉันไม่เคยตั้งรหัสโทรศัพท์อะ เลยไม่รู้เลย
อ๋อคือกูตั้ง อะไรวะแล้วกูจะโทรหาเพื่อนกูยังไงดีวะ เฮ้ย ไอ yo bro bro ไอ้ไอ้ yo ไอ้ yo ไอ้ yo มัน
เอ้ยไอเวน
ไอ้ what's up
เซิร์ฟ
เยมันชื่ออะไรอ่ะ
จำกันไม่ได้หรือไง
อ้า ว ว่าไงเพื่อนน่ารักเข้ามานี่เจอนาย
ฉันชื่ออะไร ฉันชื่ออะไรฉันชื่ออะไร
มาคัดมาคัด
เจอกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เลี้ยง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 
เรียงไหน
เลี้ยงผาเมื่อกี้กูก็ลืม
เรียงไหนเรียงไหน
ไอ้ฉันจำได้นะจำทำเสียงได้นะที่พาฉันไปตีน่ะ
ฮะไปไหนนะ
ไปตี
ตีอ๋ออ๋อโอเค
<laughs> แล้ว
แกมาได้ไงเนี่ย
ฉันนอนอยู่ในโรงพยาบาลน่ะแล้วฉันก็เดินออกมาฉันตกใจหมอมากเลยแล้วฉันก็มาเจอแกฉันว่าฉันจะไปเปลี่ยนแต่งตัวใหม่หน่อยน่ะฉันอยากเป็นฝรั่งให้มากขึ้นนะ
อ๋อ โอเค อันนี้มันยังไม่ฝรั่งอีกเหรอ
ยังเลยน่ะ
ไปยังไงเนี่ยไม่มีรถ
นายพอจะมีรถไหมล่ะ
เนี่ยฉันไม่มีเลย
บ้าจริงเลยนะ <laughs> รับเด็ดใหม่เด้
เฮ้ยเพื่อนฉันเพื่อนฉัน
เฮ้ย yo what's up bro แดงขี้เมียงเฮ้ยเมียงเมียงเมียงเฮ้ย เหนื่อยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนฉันเองไอเวน
อ๋อแต่ว่าเพื่อนนายนะไม่ทักฉันนะนะ
เขารีบไง
พันหนึ่งน่ะฉันมีตังค์ให้นายพาวนะนะ <laughs> นะนะ
เออเดี๋ยวฉันมีงานที่เราต้องไปทำเนี่ย
ฉันทำด้วยเซ อย่าเด้
เว น
ฉันอย่าทำนะนะ <laughs> เอาหน้าเอาหน้าถือว่าเป็นเพื่อนกันนะ
นายอยากทำงาน นายมาจากที่ไหนนะ
ลืมอีกแล้วไอ้เหี้ยฉันมาจากกรุงโรมน่ะจากประเทศอิตาลีน่ะฉันเป็นคนอิตาลีน่ะ
เดี๋ยวเลยต้องการรถเหรอด้านหน้าไง
ด้านหน้าไงด้านหน้าไงหน้ามึงอ่ะฉันอยากได้ปืนน่ะ
ปืนมีตังค์ไหมล่ะ
2,900
150,000เอ้ย15,000
2,900น่ะเอ้ยนั่นศพใครน่ะ
2,900เอาปลอกกระสุนไหม
เอาปอกพ่อมึงอ่ะเฮ้ยเขาตายได้ยังไงหรืออ่ะเขาตาย ไอสัตว์นี่โดนกูต่อยจนได้อะไอ้เหี้ยเนี่ยเหนื่อยแล้วกูเหนื่อยแล้วเฮ้ย กูเหนื่อยแล้วกูวิ่งเหนื่อยแล้วเฮ้ยฉันว่าขึ้นเลยน่ะ นี่แหละได้ละ
เฮ้ยรถเพื่อนฉันรถเพื่อนฉัน
อ๋อ เพื่อนมึงเยอะเนาะในประเทศเพื่อนมึงเยอะเนาะ
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นี่อยากได้ปืนว่ะไอ้เหี้ยเติมเหมือนได้ปืนบ้างป่าวะอยากได้ปืนกูอยากได้ปืน
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
แป๊บนึงนะ
เฮ้ยแดงชีกงั้งเฮ้ยเฮ้ย you what your problem man เนี่ยโอ้โหถ้ามีปืนนะกูแสลงอ่ะกูแสลงอ่ะ wannaดี bro
หน่อยลกหน่อย
อ๋อ เมื่อกี้มันบอกฉันว่าหลบหน่อยน่ะ
อะไรอะว่าไง
ว่าไงอะนายแล้วว่าไง
ไอ้ยาหรือมายิงฝั่งทางลกอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันพาไปซื้อรถ
โอ้ ฉันยืนขวางทางอย่างไรอ่ะ bro ฉันแค่รอเพื่อนฉันน่ะ
ไหนคงไหนเพิ่งรื้ออ่ะ
นี่ไงเพื่อน นี้เอ้ยบทมัน
แบงคงนี้เพิ่งรื้อเหรอ
ไม่ได้เพื่อนฉันเอง
ใช่ใช่เออเดี๋ยวฉันพาไปซื้อรถนะ
ชื่ออะไรอ่ะ
แกชื่ออะไรนะ
เพื่อนฉัน มาคัสมาคัสมาคัส
อ่าอ่า แกชื่ออะไรนะ
นั่นดิกูก็ลืมชื่อกูชื่ออะไรวะ
ฉันก็จำไม่ได้แล้ว
พี่กูชื่ออะไรวะ
หรือเพื่อนกันจริงปะเนี่ย
แกชื่อ ใช่จริง
เพื่อนฉันนะ bro
อ่ะแล้วคนนี้ชื่ออะไรคนที่สองชื่อขอถอดเสื้อเนี่ย
ชื่อมาคัส
เออจะเลิงอ่ะ
เออเดว่า
เอ้ย
เออรักกันนางๆอ่ะ
อันนี้มีเทอร์เฟลวะน่ะ
ไปไปไปเดี๋ยวฉันพาไปซื้อรถ
หรือเห็นเพื่อนโอเปล่ารู้จักเพื่อนโอเปล่าคนเนี้ย
ไม่ใช่ฉันไม่รู้จักเพื่อนนายอ่ะเพื่อนนายนี่ใครอ่ะ
โคนันคุง
โอ้อาโอชื่ออา
ฮะ ชื่ออะไรนะ
ชื่ออาเสี่ยวอาเสี่ยวหวังอ่ะ
โอ้ยชื่อคล้ายฉันเลย
ชื่ออะไร
อาตื้อโกย
อะไรนะขอดังๆหน่อยไม่ได้ยิน
<laughs> อาตื้อโกยอาตื้อโกย
กุ๊กกุ๋ย
ตียทีดีมาก
เฮ้ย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 เอา calm down bro bro calm down แบบมีอาวุธและแอคกันใหญ่ไอ้สัส
ไอ้แบงค์หรือจะพาเขาไป
ไม่นะเร็วๆเธอ
เออเออเออแกพาฉันจะพาแกไปซื้อรถนะ
โอเค
ไปดิไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะกูลืมชื่อกูว่ะชื่อกูในประเทศชื่ออะไรวะฟีอะไรสักอย่างนะกูชื่ออะไรวะเฮ้ยกูมีตังค์2,900ไว้ให้กูไปซื้ออะไรวะกูชื่ออะไรวะฟิลอะไรวะ
เฮ้ยสกอต
กู ฉันอยากได้รถพวกมันน่ะเฮ้ยนี่
ริวโมซี่ปะเนี่ย
อุ้ย
เออ
เย้
ริวเปล่าอ่ะ
ว่าไงน่ะ
เอาไหนไหนร้อง Blueberry Faygo ให้ฉันฟังหน่อยอ่ะ
บอนแบเบชเซดู what I said to
โอ้ยไอเวน เอ้ย
เอาไอ้เวท
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหวานแบเบชเซดู what I said so to be for the มิงอย่างนิ่งนางแนงเนอะ นั่นแหละตามนั้น เป็นไงล่ะ บูเฟสไหมล่ะ <laughs> บูเฟสนะบูเฟส บูเฟสริวโมซี่อะริวโมซี่ไหมล่ะมึง จะแต่งตัวใหม่กัน ผมอยากเก่งคือผมมันเป็นคนที่อยากเก่งอังกฤษอันนี้ละกันพี่จานก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอ้ let's go man โอเคโอเค man โอเค let's go man โอเค man everyone go inside my gang โอเค my gang โอเค man โอเค let's go man เฮ้ย ปืนปืนปืนถือปืนโอ้ยโอ้ยถือปืนโอ้ย
มีอะไรหรือเปล่าอ่ะ
Hello man
อะไรอ่ะนายชื่ออะไรวะ
นายมีอะไรเปล่า
ฉันไม่มีอะไรน่ะ โอ้ยโอ้ย calm down man calm down man ฉัน เป็นน้องน่ะฉันเป็นน้องน่ะ ใจเย็น man
นึกว่ามีอะไร
ไม่ใช่ Let's go man โอเค calm down bro calm down โอเค calm down ฉันสัญญานะว่าฉันเจอนายที่ไหนฉันยิงพวกนายให้หมดเลยเนี่ย ไปก่อนละทำท่าหยิบอาวุธด้วย แม่งนักเลงเหลือเกินนี่สัตว์ กูไปหาตำรวจเลยแหละ กงแก๊งวากงวากอนเนี่ยมึง ลวด โอ้ยฉี่มันโตดิกดดิ กดดิ ไม่เห็นมีลวดสักตัวเลย Hello bro Hello man
โอ้ย
เจอมาคัสหรือเปล่าน่ะพอดีมาคัสเป็นพี่ชายฉันน่ะ
มาคัสไหนวะพวก เอ้ยคนนี้
เฮ้ย <laughs> รู้จัก
ไบอัน
ไบอันน่ะไบอันน่ะใช่ใช่แล้วน่ะ
เอ้ายังรู้จักด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เพื่อนฉันเองน่ะ
อะไรมาคัสอ่ะ
มาคัสเป็นพี่ชายฉันน่ะแต่ว่าชื่อไบอันน่ะ
มาคัสเอ้ย
เฟเดริโก้เฟเดริโก้น่ะเฟเดริโก้น่ะ Let's go man Let's go
มันบอกว่ามันชื่อเฟเดริโก้อะไรเนี่ย
<laughs> กูเจอเพื่อนแล้วกูเจอเพื่อนแล้ว yeah man เฟเดริโก้ man
โอเคไบอันบอกว่ารอแป๊บ
ฉันเข้าไปข้างในได้ไหมน่ะ Inside man
ข้างใน hood อ่ะ
ใช่น่ะ
มาเลย
Let's go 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 man มีได้มีดุนน้องดุนเนื้อไหมอ่ะ เฮ้ยมึงจะเดินพลิกคำเฮี้ยมก็เดินดีๆดิ อันนี้พวกนายเป็นเพื่อนไบอันเหรอ
ใช่
โอ้ยแต่ไบอันนี่เป็นคนดีมากเลยนะ
อย่างนั้นอ่ะ
ใช่ละอย่างงั้น
ก็เป็นคนดี
ใช่
มันอยู่ใน hood อ่ะ
นาย
อยู่ใน hood เนี่ย
เหรอ คิดไม่ได้ไงไงเฮียไล่มัน
โอเค
เย้มัน
แปลว่าอะไรวะพวก
อ๋อพอดีฉันเพิ่งมาฉันปรับตัวไม่ถูกน่ะ เกี่ยวกับภาษาบ้านเกิดฉันน่ะแมน
โอเค
นั่งไม่เป็นนั่งไม่เป็นนั่งไงอ่ะ อ๋อดีเจอละ มันนั่งไงนี่เกินHello my friend my friend
ว่า
ถ่ายรูปให้ฉันได้ไหมน่ะฉันพอเท่ไหมน่ะ
โอ้เท่เลยเอามุมไหนมุมเสยหรือมุมไง
มุมตะแคง
มุมตะแคงเลย
เอาเขา Let's go man Let's go
โอเค
เอาตะแกรงนะ let's go เฮ้ยเฮ้ยใครยิงกันน่ะ
เฮ้ยไปไป ไบอัน
ไบอันโดนงั้นหรือ นั่นมันเพื่อนฉันนะอุ๊ยลูกอมตกปาก
มีอีกพี่มีอีก
กูสาวยาวนะกูบอกก่อนนะกูเมืองหนาวนะ
เดมคือเดมคือ
แดงขี้เงี้ยง Everyone go side okay Let's go man let's go let's go let's go man okay let's go let's go man นั่นใครน่ะ
Let's go.
ฉันไม่มีปืนน่ะ
แยบแยบ
โอเค everyone okay everyone okay โอเค
แยบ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 
มึงเหมือนเหนื่อยกับกูเนาะ
ฉัน
เฮ้ยไม่ปลอดภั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 ย
มาเยอะเลย
กลัว กลัวไฟไฟ กูไส้โอเคกูไส้กูไส้โอเค เอาโหล Sentinel ทำงานหน่อยเว้ย อ๋อ มันโดดขึ้นไปแล้วกูทำยังไงอะกูโดดไปเอา ขึ้นแล้วขึ้นไงอะ คุยโปไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูแจ้งแอดมินแบนอ๋อได้ละ
Yo come on.
Let's go man What is this man What is this มันคือพวกใครกันอะ
หมดตบหมดใครมาตบหมด
ตบหมดมึงยังวิ่งกับกูอยู่เลยเมื่อกี้เนี้ยสภาพวิ่งกันซุกหัวซุน
เองตบมาเลยใช่ไหมบอกมันใครมาตบหมด
Yeah man yeah man ใครมาตบหมดอะ Yeah man my family my family นั่นพวกไหนกันน่ะมันมี
แยบแยบแยบ
R35 GTR น่ะฉันจะอยากได้ GTR น่ะ
โบ GTR เอ้ย
ผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว
โอเคโอเค
<laughs>
ฟอร์มี bro
โอเค man เอ้ย let's go นี่ bang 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 แรงเงี้ยมันตระยังเสลียมันกันมาตระเงย เหมือนเขมรเลยวะกูเวลากูแสลงพูดแล้วแม่งแบบเป็นเขมรว่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เวร
ว่ายังไง นะโอ้ย อันนี้เพื่อนใหม่ฉันน่ะคือเพื่อนใหม่นายใช่ไหมน่ะ
เอ้ยกับ อะไรนะ
อันนี้คือเพื่อนใหม่ฉันแต่มันคือเพื่อนใหม่นายใช่ไหมน่ะ
มันไม่เข้าใจว่านายพูดใหม่อีกทีดิ
อันนี้คือเพื่อนใหม่ฉันอะไรคือเพื่อนนายใช่ไหมน่ะ
ชัวร์อะ
Yeah man yeah man
นายไปปลูกหมวกหนวดมาตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย
ไม่ แหมหนวดฉันมันยาวเร็วนะ
เออดิไอคนที่แกถีบมันลงรถอะมันตามหาแกอยู่
อ๋ออันนั้นนะเออเหรอ ฉันคิดว่ามันเป็นเพื่อนฉันน่ะ ฉันเคยเจอมันนะ
มันชื่ออะไร
บักโจ้
เวนไม่ใช่ละ
โอ้บักโจ
ไอเวนนะ
มีเมนู
บักโจหรือเปล่า
<laughs> นึกว่านักฟุตบอล
แล้วฉัน แล้วฉันเมื่อไหร่ฉันจะมีปืนน่ะฉันอยากได้ปืนน่ะฉันอยากแบบว่าแกล้งชีกน่ะ
แดมคือแดมคือแดมคือ
แข่งฉีก
เออแกไปหาตังค์มาได้
เดี๋ยวคือแดง
15,000
ฉันอยากจะดูรวยน่ะโอดิชโอดิทำไมอะไรเย้มัน
เอา
เฮ้ยไปงาน meeting กันเปล่า
meeting อะไร meeting ฟูเซนเหรอมันมี meeting ฟูเซนที่นี่ด้วยเหรอ
เออว่างาน meeting ที่ไหนก็ว่ามันจัดที่ไหนวะเฟเดริโก
ไอ้งาน meeting อย่างนั้นเหรอแล้วฉันไม่ชอบน่ะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> กูต้องตีน
มันดู
เออฉันรู้สึกว่าฉันแคร์ family ฉันมากกว่านะ Yeah man
ก็เป็นอะไรวะเนี่ย
<laughs> เออฉันรู้สึกว่าครอบครัวฉันไปที่ไหนเพื่อนฉันไปที่ไหนฉันไปด้วยน่ะ
หนักละหนักละ
มึงสิหนักต่อยกูไหม
เดี๋ยว
Yeah
เดี๋ยว
man, let's go, let's go.
พี่ตาย
<laughs>
เออเดี๋ยวฉันมีอะไรให้
เออแดมคือแดมคือ
แดกคือแดกชี้
แดมคือ
เอ้ยมี MC ขับมา
แดมคือแดมคือแดมคือพ่อมึงกี้ สัตว์แดมคือแดมคือหน้ามึงอะเอ้ยมันอยู่ข้างบนน่ะมันอยู่ข้างบนน่ะไบรอันน่ะ แดมคือแดมคือแดมคือ เอามันตายเลยนะเอามันตายเลยนะแดมคือ
เดี๋ยวพี่ ขับมา
ชั่วโมงนี้คือ
เรียแมน
ไปเลยพวกไปเลย
สั่งมาดิ
What your problem เนาะอ๋อ
Bitch bro bro down bro.
Yeah man. Yeah man เนาะ
Remove.
Yeah.
Yeah man, yeah man.
Go go go.
Go yeah man.
Remove ฮือ
Call police.
มวย
แดมคือแดมคือแดมคือ แดมคือคืออะไรของมันวะ แดมคือเอ้ยเอารถมันได้ไหมน่ะโอ้ยรถ
No, no.
รถขยะเอ้ยรถขยะเอ้ย พอละแดมคือพ่อมึงสิ
จะไปถาม
เอ้ยมาแดมใหม่เฟรนน่ะฉันขอยืม GTR ได้ไหมน่ะแป๊บเดียวน่ะ
ไปไหนเอาไปไหน
ฉัน ฉันแค่ไปซื้อของกับไบรอันน่ะฉันไม่ทำอะไรหรอก ฉันสัญญาน่ะ
จริงเหรอ
จริงแดกคือ
นายลองไปริมหาด8004ดู
เชดโด มาละบีไลโอ้ อุ้ย ทุกคนฟังเสียงนะดูข้างในดูข้างในเฮีย เมื่อกี้ไม่เกี่ยวอะไรน่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เจอไอ้เฮียนั่นด้วย
ครับ
อันนี้รถพี่ชายงั้นเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้โห โอ้รถสวยนะครับเนี่ย
โหสู้น้องไม่ได้หรอก
มีงูด้วยนะครับเนี่ยรถคันนี้
ใช่ครับเอ้ย ไม่ใช่ครับไม่ใช่รถละอันนั้นแหละ
อ๋ออันนี้แฟนพี่ชายเหรอครับเนี่ย
ไม่ใช่ครับน้องครับน้อง
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับอันนี้มันคืองานอะไรล่ะครับเนี่ย
โอ้ย งาน meeting ครับงาน meeting
อ๋อรถสวยทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย yeah man
โอ้เราก็สวยเหมือนกันแหละ
โอ้ยน้องสาวพี่ก็สวยเหมือนกันแหละ
ดุดันเชีย โอ้ยเราคุยเลยครับคุยเลย
<coughs>
ต้องกอคอด้วย
คุณผู้หญิงชื่ออะไรอย่างนั้นนะครับ
ชื่อเจเดค่ะ
เจเดพอจะว่างสัก5 นาทีไปขับรถเล่นกันไหมครับผม
อุ้ย
อ๋อพี่ผมต้องยืนตรงนี้น่ะพอดีไม่ว่างเท่าไหร่
แย่จริงแย่จริง <laughs> งั้นก็ไปก่อนนะครับ
โอเคครับผมเจอกัน
ไว้เจอกันนะครับไมเคิล
นั่นนะนั่นนะนั่นนะ
ตากุเทศด้วยรถใครก็ไม่รู้ โอล่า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 
สวย
โอล่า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  โอล่า
ได้เลย
นี่ไบอันไบอัน
อ๋อได้เลย
ไบอันไบอัน
ปีดูรักปีดูรัก
ฉันว่าคันนี้สวยฉันว่าคันนี้สวย นี่คันนี้
มันหมายถึงผู้หญิง
ไม่ใช่นะฉันหมายถึงรถนะสวยจริง น่ารักน่ะเอ้ยสวยน่ะสวย
เอ้ยริวโมซี่ปะเนี่ย
ไม่ใช่นะริวโมซี่แล้วนั่นมันเพื่อนฉันน่ะ
ไอ้เลยไอ้เวนฉันไม่กล้าเล่นกับแกว่ะ
ไม่ใช่นะแต่ว่าฉันว่าคันนี้สวยจริงๆงดงามน่ะมีงูน่ะ
อะไรวะ
ฉั
นหมายถึงนะทางล่างรถนี่ทันตรงนี้นะนี่ผมชื่อเฟเดริโกนะครับยินดีที่รู้จักนะครับคุณผู้หญิง
โอเคค่ะ
ต้องเรียกว่าชอตี้ชอตี้
ชอตี้
เดี๋ยวผมไปก่อนนะไปอันไปเถอะ
ว่าแต่คันนั้นสวยจริงนะ
กูเจอคันใหม่ละมอไซค์อันนี้ยี่ห้ออะไรเหรอครับเนี่ย
ฮาคุโชค่ะ
โอ้โห อันนี้ปีต้นนี่ครับใช่ไหมใช่ปีต้นหรือเปล่าคะคันนี้
ไม่แน่มีเงินเลย
โอ้โหฉันว่าผมว่ามันสวยมากเลยนะครับคันนี้ โอ้ย งดงามอย่างไร ดั่งนางฟ้าเลยนะครับเนี่ย
รถใช่ไหมคะ
แล้วคุณเอ้ยไม่รถนะรถนะโอ้บ้าจริงนะเย้แมน โอ้มันช่างงดงามเนาะไบอันเนาะ
ใช่รถขาวเลย
เอ้ยไบอันนั้นนายพูดได้อย่างอะไรนะ
ฉันหมายถึง
ไอเวนเลย
สะท้อนแสงไงฉันจะรู้ไหมว่าเนี่ยรหัสผ่านแก มีแล้ว
อกหักอ่ะ
เฮ้ยยังไม่มี
แต่ฉันว่าคนสวยๆอย่างหมอต้องมีแฟน2 คนน่ะ แล้วกูพิมพ์ S กูพิมพ์ S S ที่อะไรเนี่ย
ไอเวนเอ้ย
เอ้ยฉันไม่พิมพ์ S ฉันไม่พิมพ์อะไรฉันไม่กดอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บ้าจริงอ่ะไหนไหนเบียร์น่ะฉันโอ้โคโรนาน่ะเฮ้ยป๋องเหลง
ไม่ไหวแล้ว
กูตามาเลย
เฮ้ยไอ้ป๋องเหลงเอ้ย
แต่ไม่รอดแน่
มันจะโดนยิงตายคางานหรือเปล่า
โย่นายไปด่าเขาทำไมอ่ะอามิเอ้ยนายไปด่าอามิโก้ทำไมอ่ะ
นี่ฉันไม่ได้ด่า
ชัวร์มุ้ย
แกซวยแล้วอ่ะ
ดิ
ใครพูดถึงฉันละเพื่อน
ได้
นี่
ด่านายมันบอกปูตามาเลยเมื่อกี้
ฉันไม่ได้พูดนะฉันไม่ได้พูดนะนายได้ยินหรือเปล่าน่ะ อ่ะนายได้ยินไหมล่ะ
ได้ยิน
พวกกูจะได้ยินอ่ะ
มันบอกพูดตามมาเลย
เหี้ยพวกไม่เหลียวไอ้เหี้ย
บอกว่า
มีใครรับโคโรนาไหม
ที่นี่ร้อนจังเหมือนมีพระอาทิตย์สองดวง
โอ้โห
จริง
ไม่ใช่ฉันแล้วแหละไม่ใช่ฉันแล้วแหละ
คุณหมอฉันไม่ไหวว่ะโอ้โหไอเวน
คุณหมอ
จะแตกแล้ว ตาจะแตกแล้ว
อ๋อ
ไม่ใช่คุณหมอคิดอะไรนะ
คุณหมอ
คุณหมอคิดอะไรนะนะโอ้ยน่ารักจังเลยนะตัวนี้มันน่ารักจังเลยเนี่ยน่ารักจังเลย
เฟเดริโก้เฟเดริโก้นี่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 ดีกว่านี่นี่เฟเดริโก้
อันนี้
สวัสดีค่ะ
ครับเค้กนะครับ
เป็นข้าวแกงวันนี้มีข้าวแกงไก่ค่ะ
ข้าวอะไรนะเฮ้ยกูหลุดกูหลุดกูหลุดกูแคท